สวัสดีครับ เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมท่านยุพาทวีวัฒนกิจบวร ผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมท่านคณะกรรมการคัดสรรและคณะกรรมการตัดสินรางวัลศิลปาธรศิลปินร่วมสมัยสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเต้ยสุภาชาติสุภาพเมธีจากช่องเก้ากดสามสิบนะครับวันนี้รับหน้าที่เป็น ผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่วันนี้ได้มารับหน้าที่นี้นะครับเพราะวันนี้ทุกท่านได้เข้าสู่ในงานแถลงข่าวโครงการยกย่องเชิดชูเกียรติศิลปินร่วมสมัยดีเด่นรางวัลศิลปาธรประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับซึ่งจัดโดยสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมนะครับสำหรับรางวัลศิลปาธรนั้นนะครับเป็นรางวัลที่มอบให้กับศิลปินที่มีสัญชาติไทยแล้วก็เป็นผู้ที่มีการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะร่วมสมัยดีเด่นกันด้วยและทาง สำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมครับได้ดำเนินจัดโครงการนี้มาอย่างต่อเนื่องทุกปีครับปีนี้เป็นปีที่สิบเก้าแล้วนะครับและในวันนี้ทุกท่านจะได้รับทราบรายชื่อของศิลปินร่วมสมัยที่จะได้รับรางวัล ศิลปาธรเจ็ดสาขาในปีนี้นะครับซึ่งเราได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์นะครับจะเป็นผู้ประกาศรายชื่อรางวัลในปีนี้ทั้งเจ็ดสาขาด้วยตัวเองนะครับสำหรับในช่วงแรกนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่ในช่วงพิธีการผมเรียนเชิญทุกท่านรับชมวิดีทัศน์ถึงความเป็นมาของรางวัลศิลปินศิลปาธร ในปีนี้เรียนเชิญรับชมครับ
การกลับมาอีกครั้งของรางวัลอันทรงคุณค่า โครงการยกย่องเชิดชูเกียรติศิลปินร่วมสมัยดีเด่นรางวัลศิลปาธร ศิลปาธรมาจากคำว่าศิลปะกับคำว่าธรซึ่งหมายถึงผู้ทรงหรือผู้รักษาไว้ซึ่งศิลปะ นับเป็นความภาคภูมิใจที่สำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม ได้ดำเนินโครงการยกย่องเชิดชูเกียรติศิลปินร่วมสมัยดีเด่นรางวัลศิลปาธร รางวัลอันทรงคุณค่าสำหรับศิลปินร่วมสมัยรุ่นกลางของไทย ที่รังสรรค์ผลงานคุณภาพอย่างต่อเนื่องเป็นที่ประจักษ์ยอมรับทั้งในระดับชาติและนานาชาติ สามารถสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการศิลปะ ต กระตุ้นให้เกิดจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ จุดประกายการเรียนรู้งานศิลปะร่วมสมัยให้แก่สังคม และสนับสนุนให้ศิลปิน ก้าวสู่เส้นทางอาชีพได้อย่างมั่นคง และมีกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานอย่างอิสระ สามารถเป็นแบบอย่างของคนรุ่นใหม่ที่มีความสามารถ และสร้างสรรค์ผลงานด้านศิลปะร่วมสมัยอันโดดเด่น ให้แก่วงการศิลปะของประเทศไทย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม ได้คัดสรรและเฟ้นหาศิลปิน โดยผ่านผู้ทรงคุณวุฒิทางศิลปะ เพื่อทำหน้าที่กลั่นกรองและคัดเลือกจนได้เพชรล้ำค่า แห่งวงการศิลปะร่วมสมัย ผู้สมควรได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติรางวัลศิลปาธรประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเจ็ดสาขาได้แก่ ทัศนศิลป์ สถาปัตยกรรม วรรณศิลป์ ดนตรี ศิลปะการแสดง ศิลปะการออกแบบ ภาพยนตร์และสื่อเคลื่อนไหว กระทรวงวัฒนธรรม โดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย เชื่อมั่นว่า ศิลปินศิลปาธรประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งเจ็ดท่าน จะเป็นดั่งขุมพลังทางความคิด ที่จะช่วยขับเคลื่อนการสร้างสรรค์งานศิลปะร่วมสมัยของประเทศ ให้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตานานาประเทศ และใช้ศักยภาพของแต่ละท่าน สร้างแบบอย่างให้แก่คนรุ่นใหม่ ได้กลายเป็นเมล็ดพันธุ์ที่แข็งแกร่ง และพร้อมที่จะขับเคลื่อนพัฒนางานศิลปะร่วมสมัย ให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เข้มแข็ง สร้างชื่อเสียง ส่งเสริมภาพลักษณ์ เกียรติภูมิสู่สายตานานาอารยประเทศ ต่อยอดให้เกิดคุณค่าและมูลค่าเพิ่มในระบบเศรษฐกิจไทย ตามนโยบายวัฒนธรรมนำเศรษฐกิจต่อไป
และแน่นอนนะครับเรื่องของการเดินทางของศิลปินศิลปาธรแต่ละท่านนะครับผมเชื่อว่าในวันนี้เราน่าจะได้รับทราบคร่าวๆกันแต่อย่างที่ในวิดีทัศน์ได้บอกนะครับว่าพลังแห่งความสร้างสรรค์แล้วก็เรื่องราวของวัฒนธรรมร่วมสมัยนั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งพลังซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญนะครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ทางรัฐบาลนะครับแล้วก็กระทรวงวัฒนธรรมนะครับตอนนี้ได้เป็นอีกหนึ่งนโยบายสำคัญที่จะผลักดันให้ก้าวไปสู่ไม่ใช่แค่ระดับชาติเท่านั้นยังก้าวไปสู่ระดับโลกกันด้วยครับเอาละฮะในลำดับต่อไปนะครับในโอกาสนี้ผมจะขออนุญาตเรียนเชิญครับทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ครับให้เกียรติประกาศผลการตัดสินศิลปินร่วมสมัยดีเด่นรางวัลศิลปาธรประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กราบเรียนเชิญครับ
ท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรม พร้อมถึงผู้บริหารของกระทรวงวัฒนธรรมของเรานะครับ ท่านคณะกรรมการ ตัดสินในทุกระดับ ท่านผู้มีเกียรติ ท่านศิลปินร่วมสมัย และพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ครับ นับเป็นโอกาสที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง และ เป็นเรื่องที่จะ เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่ภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับ ของกระทรวงวัฒนธรรมอีกวาระหนึ่งนะครับในการที่จะแถลงข่าว ผลของการตัดสินศิลปินร่วมสมัยดีเด่น รางวัลศิลปาธรประจำปี พอศสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม โดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย มอบให้ผมในฐานะประธานคณะกรรมการส่งเสริมศิลปะร่วมสมัยเป็นผู้แถลงข่าวในวันนี้ โดยการยกย่องที่ศิลปินร่วมสมัยดีเด่นรางวัลศิลปาธร ดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จวบจนถึงปัจจุบันนี้ปรากฏ รายพระนามและรายชื่อศิลปินร่วมสมัย รางวัลศิลปาธรหนึ่งพระนามคือ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้า สิริน สิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงได้รับการยกย่องเป็นศิลปิน ศิลปาธรสาขาศิลปะการออกแบบ แฟชั่นและเครื่องประดับ และอีกหนึ่งร้อยเอ็ดรายชื่อ จุดมุ่งหมายสำคัญของการมอบรางวัล เพื่อส่งเสริมสนับสนุนยกย่องเชิดชูศิลปินร่วมสมัยรุ่นกลาง ที่มีอายุตั้งแต่ สามสิบ ปีและไม่เกิน ห้าสิบห้า ปี ซึ่งมีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ สร้างขวัญและกำลังใจ ในการ พัฒนาการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะร่วมสมัยสาขาต่างๆในบทบาทของซอฟต์พาวเวอร์ ให้ทัดเทียมนานาประเทศเป็นแบบอย่างการพัฒนาแนวคิดและกระบวนการของศิลปินรุ่นใหม่ กระบวนการคัดสรรและตัดสินผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการคัดสรรและคณะกรรมการตัดสิน ประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิทางศิลปะร่วมสมัยเจ็ดสาขา สาขาละสามท่านรวมสี่สิบสองท่านดำเนินการคัดสรรและตัดสินแล้วนำมาเสนอรายชื่อเพื่อเห็นชอบจากคณะกรรมการอำนวยการโครงการยกย่องเชิดชูเกียรติศิลปินร่วมสมัยดีเด่น ในครั้งนี้ ซึ่งทุกขั้นตอนดำเนินการเป็นไปอย่างโปร่งใสและยุติธรรม สำหรับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ คณะกรรมการอำนวยการ ได้มีมติเห็นชอบรายชื่อศิลปิน ร่วมสมัยดีเด่น เจ็ดสาขา เจ็ดรายชื่อเพื่อรับรางวัลศิลปาธรดังนี้ สาขาสถาปัตยกรรม คุณอรรถพร คบคงสันติ อายุ สี่สิบแปด ปี ท่านเป็นภูมิสถาปนิกผู้ สร้างสรรค์ผลงานออกแบบภูมิสถาปัตยกรรม ทั้งในประเทศและต่างประเทศต่อเนื่อง ยาวนานกว่า ยี่สิบ ปี มีผลงานสร้างสรรค์ มีความหลากหลายทั้งรูปแบบและเนื้อหา สะท้อนให้เห็นพัฒนาการที่มีความรุ่มลึกทางรูปแบบ และแนวความคิดมากขึ้นเป็นลำดับ มีลักษณะเฉพาะที่โดดเด่นในการออกแบบ ฮาร์ดสเคปและองค์ประกอบทางภูมิทัศน์ที่เกี่ยวเนื่องกับโครงสร้าง สามารถเลือกใช้ ซอฟต์สเคป และพืชพันธุ์ไม้ต่างๆ เพื่อช่วยส่งเสริมงานสร้างสรรค์ ได้อย่างน่าสนใจและมีประสิทธิภาพ สาขาวรรณศิลป์ คุณจินดานันท์ เหลืองเพียงสุด เหลืองเพียงสมุทรอายุ สามสิบ ปีครับ ท่านผู้นี้เริ่มเขียนหนังสือตั้งแต่เรียนระดับมัธยมศึกษา โดยรับรางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียน หรือรางวัลซีไลท์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จากการ จากรวมเรื่องสั้น สิงโตนอกคอก นับตั้งแต่ทศวรรษที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ผลงานเขียนเคยได้รับรางวัลจากหลากหลายสถาบัน มีหลาย ผลงานทั้งเรื่องสั้นและนวนิยายประชานิยมจำนวนมาก ทั้งที่ตีพิมพ์ เป็นเล่มและเผยแพร่ออนไลน์ ในนามปากการอเรือ ในมหาสมุทร เคยเป็นนักเขียนในพำนักของ International Writing Program ของมหาวิทยาลัย ไอโอวาสหรัฐอเมริกา สาขาดนตรีคุณดำริบรรณวิทย์กิจอายุ ห้าสิบสี่ ปี เป็นผู้มีความสามารถโดดเด่น ในการสร้างพลังดนตรีอันยิ่งใหญ่ จาก โอโบ เครื่องดนตรีในกลุ่มเครื่องลมไม้ มีประสบการณ์และความชำนาญมากกว่า สามสิบห้า ปี ทั้งในฐานะครูผู้สอน นักดนตรี ผู้ประพันธ์เพลง ผู้เรียบเรียง เสียงประสาน และผู้อำนวยการเพลง ได้แก่วงออเคสตราชื่อดัง อาทิวงนิวสยามวินออเคสตรา เมโทรโพลสเตทออเคสตรา แบงคอกซินโทโฟนออเคสตรา หรือในปัจจุบันก็คือ อาร์ บี เอส โอ และ Reebok State Orchestra at เอ็ม ที เอ็ม Theater เป็นต้น อยู่เบื้องหลังงานละครทีวี ในฐานะผู้อำนวยการดนตรี อาทิ ละครคู่กรรม The Mu- The Musical และแม่นาค The Musical เป็นต้น สาขาต่อไปคือสาขาศิลปะการแสดง คุณมนทนาทิพย์สุขโสภา อายุ ห้าสิบ ปีครับ ท่านทวนครับท่านทวน ครับครับ ท่านผู้นี้เป็นผู้ก่อตั้งละครหุ่นเงา ร่วมสมัย คณะพระจันทร์พเนจร โดดเด่นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน ออกแสดงไปทั่วโลก สร้างสมประสบการณ์และเรียนรู้เรื่องราวมากมาย ใช้ละครหุ่นเงา เป็นสื่อทางเลือก นำเสนอเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมโดยรวม ตลอด ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา ได้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เนื่องจาก ผู้ฝึกสอน ผู้เขียนบท ผู้จัดการแสดง ผู้กำกับ และผู้บริหารพื้นที่ทางศิลปะ เทพศิริ ครีเอทีฟ สเปซ สเปซ ให้เป็นที่สร้างสรรค์ของชุมชน ท่านต่อไปสาขา ศิลปะการออกแบบ คุณอิสอุปอิน อายุ ห้าสิบสี่ ปี ท่านผู้นี้เป็นศิลปินนักออกแบบที่ได้รับการนิยมให้เป็น Creative Stylist อยู่เบื้องหลังความสำเร็จในการสร้างภาพลักษณ์ในนิตยสารดารา นางแบบ และแบรนด์เสื้อผ้าชั้นนำทั้งของไทยและระดับโลก ต่อเนื่องยาวนานกว่า สามสิบ ปี เป็นเจ้าของแบรนด์ House of อุปะ อุปะ อุปอิน เป็นแฟชั่น อินฟลูเอนเซอร์ที่มีบทบาทมากกว่าความเป็นสไตลิสต์ ศักยภาพและความสามารถเป็นที่ยอมรับในระดับสากล มีความรอบด้านในการนำเรื่องราวต่างๆมาร้อยเรียงแนวคิด ที่ผู้ชมสัมผัสได้ ถึงกลิ่นอายความเป็นไทยที่มีความร่วมสมัย สื่อสารผ่านแฟชั่นโชว์ สู่สายตาชาวโลกอย่างสง่างาม ท่านต่อไปสาขาภาพยนตร์ และสื่อเคลื่อนไหว คุณอนุชา บุญยวัฒนะอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ท่านเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ชาวไทย ที่มีคุณภาพชื่อเสียงเป็นที่รู้จักและยอมรับในความสามารถทั้งในระดับชาติและนานาชาติ เรา ได้รับรางวัลมามากมายทั้งระดับประเทศและระดับโลก ผลักดันและสร้างความเคลื่อนไหวในการสร้างภาพยนตร์ไทยอย่างโดดเด่น นอกเหนือจากความสามารถอันเป็นที่ยอมรับยังเป็นผู้ที่อุทิศตนเพื่อความ เข้มแข็งในวงการอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทย ขับเคลื่อนนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อสมาชิกในแวดวงวิชาชีพเดียวกัน สามารถ balance ธุรกิจศิลปะสาขาภาพยนตร์ ได้อย่างดียิ่ง ต่อไปสาขาทัศนศิลป์ คุณตะวัน วัตถุยาอายุ ห้าสิบ ปี ท่านเป็นศิลปินสีน้ำ แนวพอร์เทรตบนกระดาษ สดแบบหยาบฉับไวไร้กรอบและกฎเกณฑ์ ฉูดฉาดทรงพลัง ผลงานที่สะท้อนเรื่องราวเสียดสีสังคม ทั้งข่าวสารเหตุการณ์บ้านเมืองศาสนาความอยุติธรรม เพศวิถีจนถึงวงการนางงาม สร้างแรงกระเพื่อมให้สังคมถึงขั้นเป็นปรากฏการณ์ ได้รับการนิยามว่า Professional Artist มีลายเซ็นเฉพาะตัวโด่งดังในระดับสากล ในโอกาสนี้ นะครับผม และ ปลัดกระทรวงและพระผู้ใหญ่ทั้งหลายนะครับ รวมทั้ง คณะกรรมการตัดสินและทุกท่านนะครับ ขอแสดงความยินดีต่อทุกท่านในโอกาสนี้นะครับทั้งนี้ ศิลปิน ศิลปินศิลปธรทั้งเจ็ดท่าน จะได้รับรางวัล หนึ่งแสนบาทถ้วน และจะ และสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยจะดำเนินการขอ พระบรมราชโองการจากสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตน ราชสุดาราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทั้งเจ็ดท่านเข้าเฝ้าเพื่อรับพระราชทานเข็มเชิดชูเกียรติในวาระต่อไปนะครับและผม หวังว่าอีกไม่นานท่านทั้งหลายก็จะ จะต้องได้รับการพิจารณาเป็นศิลปินแห่งชาติต่อไปครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมครับท่านเสริมศักดิ์พงษ์พานิชนะครับแต่ว่าเดี๋ยวในช่วงนี้จะเรียนเชิญท่านอยู่บนเวทีก่อนนะครับเพราะว่าอีกสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเป็นในช่วงของการมอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีกับศิลปินศิลปาธรที่ทางท่านรัฐมนตรีได้ประกาศรายชื่อไปเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่ว่าจะไล่เรียงทีละท่านเลยนะครับเอาละครับท่านแรกนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญทางคุณอรรถพรคบคงสันติครับศิลปินศิลปาธรสาขาสถาปัตยกรรมครับเรียนเชิญบนเวทีครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ท่านมีผลงานในการสร้างสรรค์ออกแบบภูมิสถาปัตย์นะครับโด่งดังมากมายเลยนะฮะและเป็นที่ยอมรับทั้งในและต่างประเทศ ใช้เวลากว่า ยี่สิบ ปีในการเดินบนเส้นทางสายนี้นะครับแต่จริงแล้วก่อนหน้านี้ ก็มีผลงานต่างๆมามากมายเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวให้ทางทีมงานเราช่วยจัด ภาพสักเล็กน้อยนะครับเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะครับบันทึกภาพได้เลยครับเชิญฮะ เอาละครับขอบพระคุณนะครับ ท่านต่อไปครับคุณจิดานันท์เหลืองเพียรสมุทรศิลปินศิลปาธรสาขาวรรณศิลป์ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเขียนมือรางวัลนะฮะและท่านเป็น นักเขียนรางวัลซีไรต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ประเภทเรื่องสั้นนะฮะเรื่องสิงโตนอกคอกและยังมีผลงานเรื่องสั้นอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเขียนที่นำเอาเรื่องราวในสังคมมาถ่ายทอดผ่าน ตัวอักษรนะฮะเป็นเรื่องราวให้ทุกท่านได้ติดตามอ่านกันด้วยนะฮะ ท่านต่อไปนะครับ คุณดำริบรรณวิทยกิจครับศิลปินศิลปาธรสาขาดนตรีครับ นี่ถือว่าเป็นหนึ่งใน ศิลปินที่ สร้างพลังดนตรีผ่านเครื่องดนตรีอย่างโอโบนะฮะแล้วก็เป็นเครื่องกลุ่มกลุ่มเครื่องลมไม้ทั้งหลายนะนอกจากนี้ท่านยังเป็นผู้สร้างสรรค์ บทเพลงที่อยู่ในละครเวทีมากมายเลยนะฮะผมเชื่อว่าแฟนๆละครที่เป็นละครเวทีชาวไทยน่าจะคุ้นหูกับบทเพลงของท่านด้วยนะครับแสดงความยินดีด้วยนะครับ ท่านต่อไปครับ คุณมณฑาทิพย์สุขโสภาศิลปินศิลปาธรสาขาศิลปะการแสดงครับ นี่ก็ถือว่าเป็นผู้ก่อตั้งละครหุ่นเงาร่วมสมัยคณะพระจันทร์พเนจรนะครับ เรื่องราวในหุ่นเงาของคณะนี้นะฮะก็จะหยิบยกเอาปัญหาสังคมต่างๆนะฮะมาบอกเล่าผ่านหุ่นเงานะฮะ ถ้าใครเคยดูนะฮะผมเป็นหนึ่งใน เอฟ ซี ของคณะละครนี้นะฮะบอกเลยต้องต้องไปดูสักครั้งหนึ่งนะฮะเป็นการหยิบยกเอาปัญหาสังคมมาบอกเล่าได้อย่างสวยสดงดงามจริงๆท่านต่อไปครับ คุณอินอุปอินศิลปินศิลปาธรสาขาศิลปะการออกแบบครับ นี่ถือว่าเป็น ศิลปินนักออกแบบแฟชั่นอินฟลูเอนเซอร์และท่านเป็นสไตลิสต์นะฮะ ที่ สามารถประยุกต์เอาทั้งความร่วมสมัยและความเป็นไทยเข้ามาใส่ในการออกแบบต่างๆมากมายเลยทีเดียวและท่านยังเป็นเจ้าของแบรนด์ House of อุปอินด้วย แสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับท่านต่อไปครับ คุณอนุชาบุญยวัฒนะศิลปินศิลปาธรสาขาภาพยนตร์และสื่อเคลื่อนไหวครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผู้กำกับภาพยนตร์ชาวไทยนะฮะที่เป็นที่ยอมรับทั้งในและต่างประเทศด้วยนะครับผลงานที่ผ่านมานี่ต้องบอกเลยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ถ้าใครเคยดูเคยได้ยินนะฮะใช้คำว่าเคยได้ยินชื่ออย่าง อนธการวลีลานะครับอันนี้ก็เป็นผลงานของคุณอนุชานั่นเองนะครับแต่จริงมีเยอะกว่านี้นะฮะ ขอบพระคุณนะครับยินดีด้วยนะครับอีกหนึ่งท่านนะครับ คุณตะวันวัตตุยาศิลปินศิลปาธรสาขาทัศนศิลป์ครับแต่เนื่องด้วยคุณตะวันวันนี้ติดภารกิจนะครับไปร่วมงานที่อาร์ตแฟร์เอเชียฟุกุโอกะที่ประเทศญี่ปุ่นครับทำให้วันนี้ติดภารกิจจริงๆส่งผู้แทนมารับรางวัลแทนครับเรียนเชิญครับ ผลงานอันโดดเด่นของคุณตะวันก็จะเป็นสีน้ำนะฮะแล้วก็จะบอกเล่าความงดงามของธรรมชาตินะฮะ นี่เป็นซอฟต์พาวเวอร์สำคัญเลยนะครับถ้าใครเห็นผลงานของคุณ ตะวันนะฮะแต่วันนี้ท่านติดภารกิจแต่ว่าในโอกาสต่อๆไปเราน่าจะได้เจอกันนะครับ เดี๋ยวอยู่ต่อนะครับเดี๋ยวท่านรัฐมนตรีอยู่บนเวทีก่อนนะครับและผมขออนุญาตเรียนเชิญเพื่อจะบันทึกภาพนะครับผมเรียนเชิญทางท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมครับท่านยุพาทวีวัฒนกิจบวรนะครับเรียนเชิญบนเวทีนะครับรวมถึงศิลปินศิลปาธรอีกหกท่านเรียนเชิญบนเวทีเลยครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ แน่นอนว่านี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีสำคัญนะครับที่ทางรัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรมนะครับแล้วก็สำนักงาน ศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยนะฮะก็ถือว่า ทำให้พลังของซอฟต์พาวเวอร์ของเราได้ สื่อสารออกไปสู่ผู้คนทั่วโลกนะครับเราอาจจะไม่ได้มองแค่เรื่องของ วัฒนธรรมเรื่องของอาหารการกินอย่างเดียวศิลปะร่วมสมัยเนี่ยมีความสำคัญเช่นเดียวกันนะฮะ เดี๋ยวช่วงนี้ให้ทางพี่ๆบันทึกภาพกันก่อนนะครับเราจะมีถ่ายภาพด้วยกันสามช็อตด้วยกันนะครับเอาละฮะผมต่อไปผมเรียนเชิญทางคณะท่านผู้บริหารจากกระทรวงวัฒนธรรมครับเรียนเชิญ ถ่ายภาพด้วยกันเลยฮะเรียนเชิญเลยครับ เดี๋ยวให้ทางทีมงานเราจัดมุมถ่ายภาพสักเล็กน้อยนะฮะ เอาละฮะเดี๋ยวให้ทาง ท่านรัฐมนตรีท่านปลัดแล้วก็ศิลปินทุกท่านนะครับขยับด้านหน้าสักเล็กน้อยนะครับ วันนี้ สถานที่เราอบอุ่นนะครับ แต่แน่นอนว่า สิ่งที่เราสื่อสารกันออกไปในวันนี้ ฝากพี่ๆสื่อมวลชนกันด้วยนะครับเพราะว่าเป็นอีกหนึ่ง รางวัลสำคัญเลยนะฮะถ้าถามว่ารางวัลศิลปินแห่งชาติเนี่ยถือว่าเราได้ยินกัน เรารู้แล้วว่าเป็นยังไงแต่ว่าศิลปาธรเนี่ยเป็นอีกหนึ่งรางวัลที่เป็นกำลังใจให้กับศิลปินร่วมสมัยที่ว่าเป็นศิลปิน รุ่นกลางนะฮะ อ่าเรียนเชิญเลยครับ เรายังเหลืออีกหนึ่งช็อตนะครับยังเหลืออีกหนึ่งช็อตนะครับ
ค้างไว้ก่อนนะครับ ขอด้านหลังด้วยนะครับ
กองภาพข่าวโอเคนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับกับขอบคุณทางคณะผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมครับเรายังเหลืออีกหนึ่งช็อตนะครับอย่าเพิ่งนะฮะเรียนเชิญทางคณะกรรมการคัดสรรและคณะกรรมการตัดสินรางวัลศิลปาธรครับแล้วก็ศิลปินศิลปาธรรุ่นพี่นะครับวันนี้มาหลายท่านกันเลยนะครับ อ่าเชิญเลยครับเชิญเลยครับเห็นมีอาจารย์หลายๆท่านวันนี้เชิญเลยครับบริเวณด้านหน้านี้เลยนะครับ มีอาจารย์พิเชษฐ์ด้วยนะฮะมีหลายท่านนะครับวันนี้มีพี่โจ้มาด้วยนะครับเอาละฮะ ในระหว่างที่เราจะบันทึกภาพช็อตนี้นะครับผมช่วยประชาสัมพันธ์นิดนึงครับหลังจากมีการประกาศรางวัลกันเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้ครับทางสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมครับจะมีการเผยแพร่องค์ความรู้ของศิลปินศิลปาธรทั้งเจ็ดท่านด้วยนะครับรวมถึงจะเป็นสื่อสารผ่านทางพอดแคสต์หรือว่าเป็นเวทีเสวนาต่างๆฝากพี่ๆทุกท่านนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านติดตามกันด้วยนะฮะเพราะว่าองค์ความรู้ที่ศิลปินศิลปาธรแต่ละท่านเนี่ยอุ้ยกว่าจะผ่านมาได้เนาะ จะได้รู้แง่มุมกันด้วยนะฮะ
ขออนุญาตกล้องนี้ครับขออนุญาตครับ
เดี๋ยวเชิญกล้องกลางเลยนะครับเชิญเลยฮะ และก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีสำคัญเลยนะครับฝากทุกท่านช่วยกันเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กันด้วยนะครับ ใครลงในโซเชียลฝากแฮชแท็กให้หน่อย
กล้องนี้นะครับพร้อมครับ
ศิลปินศิลปาธรกัน